มันคงจะดีไม่น้อยนะครับเพื่อนๆถ้ามีรองเท้าไว้สำหรับใส่หลังจากการแข่งขันหรือว่าหลังจากการใส่ซ้อมยาวๆเนี่ยใส่เพื่อฟื้นฟูเท้าหลังจากที่เราใช้เท้าไปนานๆเนี่ยครับ สวัสดีครับเย้ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องอัลตร้าพลังผักนะครับแหมไม่ได้เจอกันนานนะครับคิดถึงคิดถึงนะครับนานแล้วนะครับที่ผมไม่ได้มานั่งตรงตำแหน่งนี้นะครับซึ่งผมมานั่งตรงตำแหน่งนี้ทีไรนะครับก็ผมก็ต้องรับหน้าที่ป้ายยาอุปกรณ์วิ่งให้กับเพื่อนๆต่อไปนะครับผมจะมีรองเท้าอยู่คู่หนึ่งครับที่ ออกแบบไว้สำหรับใส่ Recovery จากที่เราฝึกซ้อมนานๆหรือว่าหลังจากที่เราแข่งขันนะครับวันนี้นะครับเราอยู่กับรองเท้าที่ไว้ใช้สำหรับใส่เพื่อการฟื้นฟูเท้านะครับนี่ครับ รองเท้ายี่ห้อ Kane Revive นั่นเองนะครับผม ต้องขอขอบคุณแบรนด์ด้วยนะครับที่ส่งรองเท้าเนี่ยมาให้ผมลองใส่นะครับผมก็ได้มาสักพักนึงแล้วนะครับการสวมใส่รองเท้า Kane Revive ตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับผมอันนี้ผมลองใส่แล้วนะเพื่อนๆต้องบอกไว้ก่อนเลยนะซึ่งมันอาจจะดูแบบไม่ค่อยสะอาดสะอ้านเท่าไหร่นะครับแต่ว่า ก็จะเอามาเปิดกล่องให้เพื่อนๆดูก็แล้วกันนะครับว่าข้างในเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับนี่ครับก็เปิดกล่องมาก็มีรองเท้านะครับซึ่งสีที่ผมสั่งไปเนี่ยก็จะเป็นสี white cream นะครับ ไซส์ก็ 11 US นะครับอย่างนี้เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูชัดๆนะครับ นี่ครับนี่เป็นรองเท้าสำหรับใส่เพื่อการฟื้นฟูนะครับ ได้รับการออกแบบมาจากผู้เชี่ยวชาญด้านการรักษาอาการบาดเจ็บเกี่ยวกับ เท้าข้อเท้าอะไรเนี่ยของพวกกีฬาไตรกีฬานะครับนักวิ่งต่างๆเนี่ยนะครับเรามาพูดถึงวัสดุดีกว่าวัสดุตัวนี้นะครับเขาทำมาจากซากอ้อยนะครับประเทศบราซิลนะครับวัสดุรีไซเคิลนะครับผมเรามาดูดีไซน์กันก่อนดีกว่านะครับผมว่านะ เขาออกแบบมาเนี่ยทำให้ไม่เหมือนกับรองเท้าใส่ Recovery เลยเพื่อนๆมันเหมือนกับรองเท้าใส่แฟชั่นมากกว่านะเนี่ย นะครับ นี่มันเป็นรองเท้าแฟชั่นจ๋าเลยครับเนี่ย ผมจับแล้วผมอยากจะชั่งน้ำหนักจริงๆเลยเดี๋ยวขอชั่งน้ำหนักเบอร์ 11 US นะน้ำหนักเท่าไหร่นะเพื่อนๆเดี๋ยวผมลองชั่งดู 268 นะครับผมนะสำหรับเบอร์ 11 US สำหรับผมก็ถือว่ากลางๆก็เรามาดูการดีไซน์ครับด้านบนนี่นะครับ upper เนี่ยคือเขาจะเจาะเป็นรูแบบนี้นะครับเป็นรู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 รอบทิศทางเลยนะครับก็ น่าจะช่วยในการระบายอากาศนะครับคือผมชอบซื้อรองเท้าลักษณะนี้ในการใส่ไปชีวิตประจำวันนะแล้วก็มันมีกลิ่นอับเพื่อนๆนะแล้วรู้สึกว่ามันไม่ค่อยระบายนะ ถ้ามีรูแบบรอบด้านแบบนี้นะครับ มันก็จะช่วยในการระบายอากาศได้ดียิ่งขึ้นแน่นอนนะครับ รูซะรอบขนาดนี้นะครับทำความสะอาดด้วยใช่ไหมล้างอะไรแบบฉีดน้ำเข้าไปได้ง่ายมากนะ ตรงส้นเท้านี่นะครับผมที่เราเห็นมีเชือกเนี่ยนะครับ ก็เขาก็จะไว้สำหรับที่จะเป็น pull tab ไว้สำหรับในการสวมใส่นะครับ คือสวมเท้าไปแล้วก็ดึงขึ้นมาปุ๊บเนี่ยรองเท้ามันก็จะเข้ากับเท้าได้เลยนะครับผม แล้วก็ในกล่องนี้นะครับ เขาก็จะมีเชือก มาให้ด้วยนะครับ เป็นอะไหล่สำหรับเปลี่ยนนะครับ มี2สีนะครับ ก็คือมี เนี่ยมีสีขาวสีชมพูอ่อนนะครับผมจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูอ่อนนะครับเนี่ยมันจะได้เข้ากับรองเท้าเดี๋ยวอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยลองดูข้างในดูนะครับผม คือข้างในรองเท้าเนี่ย จะเป็นลักษณะของปุ่มเล็กๆนะครับเนี่ยครับปุ่มเล็กๆยาวไปจนถึงหน้าเท้าเลยนะครับเนี่ย เท้าทั้งแผ่นเลยนะครับ จะเป็นช่วยในการนวดฝ่าเท้านะนวดฝ่าเท้าแล้วก็เป็นการกระตุ้นการไหลเวียนเลือดนะครับให้ไป เลี้ยงตรงฝ่าเท้ามากยิ่งขึ้นนะครับฟื้นฟูเร็วยิ่งขึ้นนะครับ จากอาการเมื่อยล้าต่างๆนะครับ ผมพื้นรองเท้านี่นะครับผม นี่ก็จะเป็นออกแบบให้เป็นชั้นๆแบบนี้นะชั้นๆแบบเนี้ยแบบมี layer นะครับผม โอ้แต่ว่าผมว่านะโฟมมันไม่นิ่มเลยนะออกจะ firm ๆนะเพื่อนๆนะพื้นรองเท้านี่นะครับผมพื้นรองเท้าเนี่ยครับดูดอกยางนะครับก็เขาก็จะมีดอกยางเนี่ยครับเรียงเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับว่าเขาจะตัดเป็นช่อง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 อย่างเงี้ยนะ คือเป็นการดีไซน์เพื่อให้รองเท้าเนี่ยมันมีความให้ตัวมันมีความยืดหยุ่นได้ใช่ไหมครับเห็นไหม มันมีความยืดหยุ่นได้นะก็ เป็น รองเท้าไว้สำหรับ ใส่ Recovery ที่ถูกออกแบบมาให้มันดูทันสมัยนะครับ เป็นไลฟ์สไตล์ที่ใส่ได้ประจำวันใส่ได้ทั้งวันใส่ได้ทุกวันนะครับ คือมันดูดีอ่ะมันดูน่าใส่ดีอ่ะมันดูไม่เหมือนกับรองเท้ากีฬานะมันเหมือนกับรองเท้าใส่ที่สามารถใส่ในชีวิตประจำวันใส่เที่ยวรองเท้าเนี่ยมันใส่วิ่งได้เพื่อนๆวิ่งแบบเบาๆนะไม่ใช่วิ่ง ultra นะน่ารักไหมล่ะผมว่ามันออกแบบน่ารักดีนะเนี่ยแล้วผมก็ชอบด้วยดีไซน์นะ ไม่รู้เป็นอะไรผมหลงไหลแบบรองเท้ายางแบบนี้แล้วผมก็ซื้อมารองเท้ายางที่อยู่ในคลังแสงของผมนะส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาเรื่องกลิ่นอับแล้วก็มีเหงื่อออกตามง่ามนิ้วต่างๆนะที่ผมใส่เดินเดินทั้งวันเนี่ยผมอยากจะเอาพัดลมไปจ่อไปเป่าให้เหงื่อที่มันออกตรงง่ามนิ้วมันแห้งเร็วๆด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าใส่แล้วมันรู้สึกอึดอัดมากแต่ว่าตัวนี้นะครับการที่มันมีรูระบายอากาศรอบด้านเนี่ยมันทำให้ไม่มีความรู้สึกแบบนั้นเลยครับ ใส่แล้วรู้สึกสบายอะเรื่องของการระบายอากาศดีนะครับเรื่องของวัสดุผิวสัมผัสของรองเท้าเนี่ยมันจะต้อง เนียนด้วยนะครับไม่งั้นเราใส่ไปนานๆเนี่ยมันอาจจะเกิดอาการเสียดสีนะครับแล้วตัวนี้ผมบอกได้เลยว่ามีความเรียบเนียนนะครับใส่เดินหลังจากที่วิ่งริมผาเทรลที่โคราชมาใครวิ่งในระยะ70 กิโลหลังจากที่ผมวิ่งเสร็จนะแล้วผมก็ใส่รองเท้าคู่นี้นะครับก็เดินในงานในการเดินทางกลับเชียงใหม่นะครับตัวนี้รองเท้าแนวสำหรับใส่ Recovery เนี่ย ลักษณะแบบนี้นะครับ การที่ผมบอกเมื่อตอนต้นคลิปว่ารองเท้าเนี่ยค่อนข้างที่จะ firm ใช่ป่ะต้องบอกว่าการที่เป็นรองเท้าไว้สำหรับใส่ Recovery เนี่ย character เนี่ยมันควรจะเป็นแบบนี้นะครับผมนุ่มยวบยาบอย่างนี้นะใส่แล้วมันจะยิ่งเมื่อยกว่าเดิมหรือเปล่าเพื่อนๆลองคิดดูนะเราเมื่อยเท้ามากๆเนี่ยหลังจากการวิ่งมาเป็น100 โลอย่างเงี้ยแล้วเรามาใส่รองเท้าที่มันนุ่มยวบยาบนะเดินไปไหนก็เหมือนกับเหยียบทรายลงไปนะครับยิ่งลงน้ำหนักมันก็ยิ่งแบบโอ้ต้องเกร็งเท้าอ่ะคือใส่แบบนี้มันทำให้เท้าเมื่อยกว่าเดิมหรือเปล่าจะมีปุ่มนวดเท้าอยู่ใต้ฝ่าเท้าเนี่ยคือมันเป็นการผสมผสานอะไรที่แบบมันลงตัวมากๆในการฟื้นฟูครับคือเรายิ่งเดินมันก็เหมือนกับยิ่งนวดไว้ได้ในตัวนะครับถ้าปุ่มใต้ฝ่าเท้าเนี่ยนะครับมันนุ่มนิ่มอ่อนยวบยาบอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้รับการกระตุ้นอะไรให้ระบบไหลเวียนเลือดในตำแหน่งที่ฝ่าเท้ามันดีขึ้นนะครับจะต้องมีความแน่นในระดับหนึ่งนะครับมันถึงจะช่วยนวดแล้วก็ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ในตำแหน่งฝ่าเท้าเนี่ยให้ดีขึ้นนะครับการยึดเกาะเนี่ยดอกยางเนี่ยเห็นไหมครับว่ามันก็ไม่ได้ลึกมากนะก็กลัวว่าเวลาที่เราเดินบน พื้นซีเมนต์อะไรที่มันเปียกๆเนี่ยมันจะมีอาการลื่นหรือเปล่านะครับตัวนี้ผมลองแล้วนะครับไม่ลื่นครับส่วนหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับการที่มันออกแบบรองเท้าที่มันมีความยืดหยุ่นดีนะครับเพื่อนๆเห็นไหมว่ามันแบ่งเป็นชั้นๆแบบนี้บิดตัวได้ง่ายไงเป็นอิสระไงบิดไปบิดมานะครับการที่ตัวรองเท้าเนี่ยโฟมรองเท้ามันมีความ firm ในระดับหนึ่งเนี่ยมันก็ทำให้เรามีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับไปลักษณะพื้นผิวลักษณะที่มีพื้นต่างระดับหรือความ เอียงไปเอียงมานะครับลาดชันอะไรพวกนี้มันก็จะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับก็ นะเขาคงถูกออกแบบมาอย่างดีแล้วล่ะนะครับถึงได้เป็นรองเท้าไว้สำหรับใส่ Recovery แบบนี้นะเพื่อนกำลังมองหารองเท้าที่ไว้สำหรับใส่หลังจากที่วิ่งยาวๆหลังจากในเรสหนักๆนะครับเราก็ต้องการการฟื้นฟูเท้านะครับให้กลับมาแข็งแรงให้กลับมาเดินได้ปกติเหมือนเดิมนะแนะนำตัวนี้นะครับสำหรับคนที่แบบวิ่ง ultra หลังจากวิ่ง ultra แล้วเดินกระเพกกระเพกนะครับสำหรับ Kane Revive นะครับตัวนี้นะครับเขาก็จะมีอยู่ด้วยกัน 18 สีนะเพื่อนๆ18 สีโอ้โหเลือกกันให้จุใจเลยทีเนี้ยนะชอบสีไหนก็ไปเลือกในตัวแทนจำหน่ายนะครับในเว็บ Official ก็ได้นะครับผมเขาก็จะมีให้เลือกนะครับตัวนี้ราคาเนี่ยครับราคาก็อยู่ที่ 3,990 บาทเราซื้อรองเท้าเนี่ยคู่เป็นหลายพันคู่ละเป็นหมื่นเพื่อสุขภาพเท้าที่ดีขึ้นราคาเนี่ยคุ้มแล้วล่ะครับผมก็อันนี้ก็คือความรู้สึกในผมได้ใส่แล้วก็ได้ลองตัวนี้นะครับ Kane Revive นะครับ ก็ถามว่าจะลองเอาไปวิ่งไหมนะครับก็ช่องพี่ตังอ่ะเขาก็ลองวิ่งแล้วนะครับเขาก็ลองเอาตัวนี้ไปวิ่งแล้วนะครับก็มันก็คือ ก็วิ่งได้นะแต่ว่าวิ่งได้แบบเบาๆนะครับอย่างหนึ่งเรื่องของไซส์นะครับผมปกติเนี่ยผมใส่ ไซส์ 11 US นะครับผมก็สั่ง 11 US เลยใส่แล้วดูเหมือนว่ามันจะเหลือนะครับแต่ว่าพอใส่ถุงเท้าแล้วเนี่ยมันพอดีเลยครับผมรองเท้าแบบนี้ผมคิดว่าไม่ควรที่จะใส่แบบพอดีมากเกินไปนะครับคือมันควรจะมีพื้นที่ให้เท้าเนี่ยคือได้ขยับขยายนิดหน่อยนะครับเพื่อการฟื้นฟูที่ดีขึ้นเพื่อการใส่สบายได้ทั้งวันนะครับผมคิดว่าก็สั่งตรงไซส์ไปเลยดีกว่าครับขอขอบคุณนะครับทางแบรนด์นะครับที่ส่งรองเท้า Kane Revive ตัวนี้นะครับ มาให้ผมทดลองแล้วก็มาให้ผมบอกความรู้สึกดีๆ ให้กับเพื่อนๆนะครับ ซึ่งของพวกนี้ของมันต้องมีนะของมันต้องมีขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปรีวิวรองเท้าตัวนี้นะครับสำหรับผมนะครับเอกอัลต้าช่องอัลตร้าพลังผักจะต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
ช่องทางการสั่งซื้อแอดเอกจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ